อีกหนึ่งเรื่องค่ะ เป็นความภาคภูมิใจของชาวใต้เราเหมือนกันนะคะโดยเฉพาะในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่ค่ะพี่โอเพราะว่านิตยสาร
ค่ะ ใช่ไหม อืม
Lonely Planet ค่ะ เขาได้มีการยกภาคใต้นะคะ ให้เป็น Best in Travel 2024 ติด Top 10 ภูมิภาคน่าท่องเที่ยวที่สุดในโลกค่ะ ซึ่งอำเภอหาดใหญ่นะก็เป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวเมืองเก่าที่ผสมผสานความเป็นไทยจีน ชวนให้นานาชาติเนี่ยได้มาสัมผัสนะคะ นี่ค่ะ เป็นเทวนาภาคภูมิใจเลยเป็นปลื้มเลยค่ะหลังนิตยสารระดับโลก
โอ้
Lonely Planet เนี่ยเป็นนิตยสารท่องเที่ยวระดับโลกหนึ่งเดียวในเมืองไทยค่ะ เขาได้จัดทำจัดอันดับสถานที่ท่องเที่ยวที่ดีที่สุดในโลกสำหรับปีหน้าเนี่ยนะหรือว่า Best in Travel 2024 จากผลการจัดอันดับนี้ค่ะ ภาคใต้เราก็ได้ติด Top 10 ในหมวดหมู่ภูมิภาคที่น่าเที่ยวที่สุดในโลกปี 2024 เนี่ยค่ะ ซึ่งอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาก็เป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวของภาคใต้ที่นิตยสาร Lonely Planet ได้ประกาศชวนให้นักท่องเที่ยวทั่วโลกนี่แหละค่ะ ได้มาสัมผัสเมืองเก่าที่มีการผสมผสานความเป็นไทยจีน ไม่ว่าจะเป็นสั้นเหล็กสั้นใยสั้นเก่าสั้นไม้ที่กระจายอยู่ทั่วทุกชุมชน หรือว่าถนนทุกสายเช่นนะวัดชื่อช้างที่เราเห็นอยู่นี่เลยนะคะ
สวยมาก
ใช่เลยแล้วก็นอกจากมียังมีศาลเจ้าแม่ทับทิมศาลทงเสียเสียงตึง แล้วก็วัดท่าวรวรารามเป็นต้นค่ะ
นี่เห็นภาพเลยเดี๋ยวน้องซาหน่ยลงไปสอบถามพี่น้องประชาชนในหาดใหญ่นะส่วนใหญ่ก็บอกว่านับเป็นความภาคภูมิใจของชาวหาดใหญ่นะคะที่นิตยสารระดับโลกเขาเล็งเห็นถึงเอกลักษณ์ความงดงามของพื้นที่โดยเฉพาะที่เห็นวัดชื่อช้าง
ใช่ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
เป็นวัดจีนนะคะตั้งอยู่ใจกลางเมืองหาดใหญ่ค่ะแล้วก็วัดนี้นะเป็นวัดสังกัดคณะสงฆ์จีนซึ่งมีชื่อเรียกภาษาจีนว่าชื่อเสียงยี่แปลว่าวัดเมตตากุศลค่ะภายในวัดเนี่ยก็เป็นที่ประดิษฐานขององค์พระพุทธรูปแล้วก็องค์เทพต่างๆทางองค์เทพกวนอูองค์เจ้าแม่กวนอิมพันกรพระพุทธรูปปางห้ามญาติก็เลยทำให้นักท่องเที่ยวชาวไทยแล้วก็ต่างชาติโดยเฉพาะชาวมาเลเซียแล้วก็สิงคโปร์นิยมมากราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อความเป็นสิริมงคลส่วนความโดดเด่นของวัดชื่อช้างค่ะอย่างที่เห็นเขาก็มีการตกแต่งด้วยศิลปะผสมผสานระหว่างไทยจีนแล้วก็ทิเบตผนังกระเบื้องแล้วก็กำแพงวัดมีลวดลายที่สวยงามเป็นเอกลักษณ์บ่งบอกถึงสถานที่ต่างๆในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่ด้วยกระบวนการผลิตและออกแบบกระเบื้องจากโรงงานที่วัดเนี่ยเขาสร้างขึ้นเองเลยนะคะ
ค่ะ
หากเมื่อไรที่ออกแบบกระเบื้องแต่ละลายครบแล้วก็จะทำลายแบบจริงทันทีจึงมั่นใจว่าวัดแห่งนี้มีความพิเศษไม่เหมือนที่อื่นอย่างแน่นอนค่ะ
มันละค่ะ
คือว่าอันนี้ศิลปะทุกชิ้นที่สร้างวัดนะคะ เรามีโรงหล่อเอง แล้วก็เผาเองหล่อเอง ออกแบบเองโดยหลวงพ่อนะคะ แล้วศิลปะอันนี้นะคะ มาจากจีนกับทิเบตผสมกัน แทบจะเป็นหนึ่งเดียวในไทยเลยค่ะ เพราะว่าจะไม่มีที่อื่นอีก ดีใจค่ะ ภูมิใจค่ะ <laughs> ที่เรา วัดเราเป็นหนึ่ง ในภาคใต้นะคะ ภูมิใจมากเลยค่ะ ภูมิใจตัวหลวงพ่อที่สร้างด้วย
And Thai culture, they are being mixed together, and then a lot of people are
เฮโรนิโม โฟเมราหรือว่าคุณเจอาค่ะ ซึ่งเป็นคนสัญชาติฟิลิปปินส์ค่ะ เขาก็ได้เผยถึงความรู้สึกนะว่าหลังได้มาสัมผัสความงดงามของวัดชื่อช้างเนี่ยว่า วัดชื่อช้างค่ะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ทรงคุณค่ามีความพิเศษที่ไม่เหมือนที่ไหนนะคะ
อืม
โดยดีไซน์ของการออกแบบจากกระเบื้องแล้วก็แผ่นไม้ค่ะที่มีการผสมผสานพหุวัฒนธรรมระหว่างไทยและก็จีน
ค่ะ
ดังนั้นค่ะ การเทหนังสือนิตยสารระดับโลกได้ยกให้เป็น Best in Travel 2024นะคะ ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีแทนคนในพื้นที่นะคะก็เลยอยากให้ทุกคนเนี่ยนะได้มาสัมผัสความพิเศษของอำเภอหาดใหญ่เพราะว่าผู้คนเนี่ยก็น่ารักแล้วก็เป็นมิตรนะคะ
อืม
สามารถให้รายละเอียดเส้นทางการท่องเที่ยวได้ นอกจากนี้ค่ะ อยากจะเที่ยววัดแล้วก็ยังมีสถานที่อื่นๆนะไม่ว่าจะเป็นลาดนัดกลางคืนลาดนัดมือสองแล้วก็สถานที่อื่นๆเนี่ยอีกมากมายเลยนะคะ
อืม
Wat Chi Chang is so beautiful here in Hat Yai because it's a Chinese and Thai culture. They are being mixed together, and then a lot of people are being attracted with this temple because for me, from Philippines, I love this temple. It's so beautiful, and then you can come and visit this historical temple. The people in Hat Yai, they are very kind and they are very helpful. When a foreigner will come, you can try to ask them and you can speak and ask help. Now, I would like to invite everyone, the foreigners from different country, try to visit Hat Yai because there's a lot of places you can go. The Chinese temple here, and then the night market, and so many places that you can see around Hat Yai. It's so nice, and welcome to Hat Yai.
นี่ฟังแล้วน่ารักมากเลยอะรู้สึกภาคภูมิใจแทนคนหาดใหญ่แล้วก็คนในพื้นที่อย่างแรง
ใช่ค่ะ มันแต่ว่าไม่ใช่ว่าแค่วัดชื่อช้างอย่างเดียวนะยังมีอีกหลายวัดอีกหลายศาลเลยทีเดียวน้องท่านหน่อยให้ไปทางเพเดียวก็ไปไม่หมดนะ
เออ อืม ใช
นอกเหนือ่จากนี้ค่ะก็ยังมีในเรื่องของบทติ่มซำเหมือนกันนี่ก็
ของกินหาดใหญ่ไม่แพ้ชาติใดในโลกนะบอกเลย
ถูกต้องค่ะมาเลยเนี่ยคือถ้ามาเที่ยวอย่างเดียวคือมาไม่ถึงนะก็คือต้องกินด้วยเหมือนกันถือว่าถึงอย่างแน่นอนนะคะ
<chuckles> อืม กลืนน้ำลายเลยนะ <chuckles>
ใช่เหมือนอย่างคุณเจอาบอกนะว่าพอหลังจากที่ว่าเที่ยววัดชื่อช้างเสร็จแล้วเขารู้ไหมเขามีการเล่เลยไว้เลยนะว่าเขาจะ
อืม
plan ไปในต่อ
เขาลิดไปแล้ว
เขาไปวัดที่เกาะยอโตค่ะไปเลยวัดพระน้อน
โอ แล้วที่สำคัญเขาบอกว่าเขามาเที่ยวอย่างเดียวไม่พอนะเดี๋ยวเขาจะไปบอกเพื่อนๆเขาให้มาเที่ยวที่หาดใหญ่ด้วยเหมือนกันอันนี้น่ารักมากเลยนะคะแล้วก็จริงๆเนี่ยวัดชื่อช้างเนี่ยหลายคนรอคอยมานานนะเหมือนพี่ส้มโอเนี่ยอยู่ที่นี่ตั้งแต่
ค่ะ มันแล้ว เยอะมากนานใช่ไหม
เราก็เห็นมาตั้งนานว่าการก่อสร้างจะเป็นพันธุ์เขาใช้เวลาก่อสร้างนานมากเพราะเรารู้ว่ากระเบื้องเขาส่งข่าวมา
อืม แต่ว่า จะไม่ใช่สงครามพี่โอเข้าใจผิดแล้วก็
อืมเขามีการประดิษฐ์ไหมไง
เขาสร้างโรงงานค่ะโรงงานของเขาเนี่ยตั้งอยู่ในคลองเฮนะ
อืม อ๋อจริงเหรอ
ใช่ค่ะแล้วก็กระเบื้อ
นี่เสียงลือเสียงเหล่าอางนี่พิษเม็ดเลยนะ
งถูกเพ้นที่ว่าสร้างขึ้นเนี่ยพ้ระอาจารย์เนี่ยเขาเป็นคนคิดขึ้นว่าจะออกแบบไหนยิงด้วยถ้าหากว่ากำแพงด้านนอกเนี่ยค่ะก็จะมีสถานที่มันจะเขียนอยู่เลยว่าเป็นคนทรงเป็นอำเภอเป็นรูปแต่ละแห่งเลย่ค่ะแล้วก็ถ้าหากว่าแบบนั้นเซ็ตใช่ไหมก็คือจะมีการถูกแบบทำลายทิ้งทันที
โอ อ๋อ ใช เพื่อจะไม่ให้ใครเอาไปใช้ต่อนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นต้องมากันซ้ายชื่อช้างตรงนั้นเหมาะมากโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวไทยแล้วก็นักท่องเที่ยวชาวจีนเพราะว่าเป็นเส้น
ถูกต้องค่ะ ของกิน ใช่เลยค่ะ